มหาวิทยาลัยรามคำแหงยินดีต้อนรับผู้สมัครทุกท่านเข้าเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหง ในการสมัครผู้สมัครต้องเตรียมเอกสารหลักฐานให้พร้อมดังนี้ 1. ใบสมัครและใบขึ้นทะเบียนเป็นนักศึกษาหรือมร.2 ซึ่งอยู่ในเล่มระเบียบการรับสมัครมร.1 หน้า 8 ถ้าผู้สมัครกรอกข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตมาแล้วให้ปริ้นมาด้วย 2. ต้องมีรูปถ่ายสีขนาด2นิ้ว1รูปหน้าตรงไม่สวมหมวกไม่สวมแว่นกันแดดแต่งกายสุภาพไม่ใส่เสื้อยืดคอกลม 3. เตรียมสำเนาวุฒิการศึกษา กรณีไม่ใช้สิทธิเทียบโอนใช้2ฉบับในวุฒิการศึกษาต้องระบุวันเดือนปีที่สำเร็จการศึกษาและสาเหตุที่ออกหรือจบหลักสูตรอะไร อีกตัวอย่างหนึ่งเป็นวุฒิของผู้ที่จบการศึกษาจากศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยเขตต่างๆเป็นหลักสูตรศึกษานอกระบบ และของผู้ที่ได้รับการประเมินเทียบระดับตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน กรณีที่รอวุฒิการศึกษาให้ใช้ใบรับรองแทนได้แต่ต้องระบุวันที่สำเร็จการศึกษาและหลักสูตรที่สำเร็จการศึกษาด้วย กรณีใช้สิทธิเทียบโอน ถ้าจบการศึกษาสถาบันอื่นใช้4ฉบับ จบจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงใช้4ฉบับ ถ้าโอนย้ายจากสถาบันอื่น 1. ต้องเตรียมวุฒิการศึกษาที่ใช้สมัคร2ฉบับ 2. ทรานสคริปต์ไม่จบการศึกษา2ฉบับพร้อมคำอธิบายรายกระบวนวิชา ถ้าโอนโดยใช้สิทธิ์หมดสถานภาพจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง 1. ต้องเตรียมวุฒิที่ใช้สมัคร2ฉบับ 2. ทรานสคริปต์ไม่จบ2ฉบับ 4. กรณีชื่อสกุลปัจจุบันไม่ตรงกับวุฒิการศึกษาที่นำมาสมัคร ต้องแนบสำเนาใบเปลี่ยนชื่อสกุลเท่ากับจำนวนวุฒิการศึกษาที่นำมาสมัคร หรือใช้ทะเบียนบ้านที่มีการแก้ไขและในทะเบียนลงนามกำกับไว้แทนได้ 5. กรณีใช้วุฒิการศึกษาจบการศึกษาจากต่างประเทศมาสมัครต้องเตรียมสำเนาใบเทียบระดับความรู้แนบมาพร้อมกับวุฒิการศึกษาที่นำมาสมัครด้วย นอกจากนั้นต้องเตรียม 6. สำเนาทะเบียนบ้าน2ฉบับ 7. สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน3ฉบับ 8. ใบรับรองแพทย์ซึ่งมีบริการณสถานที่รับสมัครค่าธรรมเนียม20 บาท 9. เตรียมคู่มือแนะนำการกรอกและระบายระเบียนประวัตินักศึกษาหรือมร.25 พร้อมแผ่นระเบียนประวัติและต้องใช้ดินสอสีดำ 2B ด้วย ถ้าผู้สมัครกรอกข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตมาแล้วไม่ต้องใช้ชุดนี้ 10. เตรียมใบสมัครสมาชิกข่าวรามคำแหง ซึ่งจะอยู่ในเล่มระเบียบการรับสมัครหรือมร.1 หน้า 9 ถ้าผู้สมัครกรอกข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตมาแล้วให้ปริ้นหน้านี้มาด้วย เมื่อเตรียมเอกสารหลักฐานต่างๆครบแล้วให้ปฏิบัติดังนี้ 1. ฉีกใบสมัครออกจากเล่มระเบียบการรับสมัคร หน้า 8 กรอกข้อมูลให้ถูกต้องครบถ้วน และติดรูปถ่าย ถ้าผู้สมัครกรอกข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตมาแล้ว ให้ปริ้นหน้านี้มาด้วย และติดรูปถ่าย 2. เซ็นรับรองสำเนาถูกต้องที่สำเนาทุกแผ่น 3. กรอกข้อมูลตามคู่มือแนะนำลงในหน้าปกของมร.25 และใช้ดินสอสีดำ 2B ระบายข้อมูลลงในแผ่นระเบียนประวัตินักศึกษา ถ้ากรอกข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตมาแล้ว ชุดนี้ไม่ต้องทำ 4. ฉีกใบสมัครสมาชิกข่าวรามคำแหงออกจากเล่มระเบียบการรับสมัครหน้า 9 กรอกชื่อสกุลและที่อยู่ปัจจุบันอย่างชัดเจน ถ้ากรอกข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตมาแล้ว ให้ปริ้นหน้านี้มาด้วย มีเอกสารหลักฐานการสมัครครบถ้วนแล้วปฏิบัติดังนี้ ตรวจสอบเอกสารหลักฐานที่เตรียมแล้วให้ครบอีกครั้ง ตรวจสอบการกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนถูกต้อง ถ้าพร้อมสมัครแล้ว ไปเข้าขั้นตอนการตรวจหลักฐานการสมัคร และดำเนินการต่อไปให้ครบถ้วนทุกขั้นตอนครับ ยินดีให้บริการ เชิญขั้นตอนต่อไปครับ